17 ปีกับ 16 ปีครับ ส่วนสูง 176 กับ 170 ครับ แล้วก็เรื่องของเวทพิกัดน้ำหนักครับ แตกต่างแค่จุดหนึ่งเท่านั้นครับ 126 กับ 125.9 ครับ แล้วก็เรื่องของช่วงแขนช่วงชกครับ 178 กับ 172 ครับ
ยอนิดนี่ก็ถือว่าผลงานดีนะครับ หลังจากที่แพ้จากกัวเนี่ยก็กลับมาสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมตลอดครับ ในวัย 17 ปีฮะก็เริ่มจะส่วนสูงนี่เริ่มจะทัดเทียมพี่แล้วนะครับ 17 ปีเนี่ยสูงเกือบ180 แล้วครับ แต่ว่านาบิลเนี่ยตอนที่เขาอายุ 17 เนี่ยคือทะลุ 180 ไปแล้ว 185 ไปแล้วนะตอนนั้น
โครงสร้างคุณพ่อนะครับ
ตอนอายุ 17 นี่ก็ต่อยกับพวกเขี้ยวพยักอะไรแล้วนะฮะส่วนยอนิดเนี่ยกำลังเติบโตครับ นี่ครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับเชื้อสายแอลจีเรีย ยอนิสอานานนะครับ อดีตแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับซึ่งเป็นแชมป์ WBC มวยไทยที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ตอนเป็นแชมป์เนี่ยอายุ 15 ย่าง 16 เท่านั้นเอง ขณะที่จอร์จดันแคนครับนี่ก็อายุเพิ่ง 16 ครับแต่ว่าในระดับเยาวชนเนี่ยเป็นแชมป์มาเยอะมากนะครับ แชมป์มวยไทยระดับเยาวชนเนี่ยเพียบเลยครับ แล้วก็เป็นแชมป์องค์กรมวยไทยโลกสาขาอังกฤษด้วยครับ ทางด้านจอร์จดันแคนอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นดาวรุ่งที่อนาคตไกลทั้งคู่ครับ และวันนี้นี่โคจรมาเจอกันที่ RWS ครับ ร่วมรายการศึกซุปเปอร์ไฟท์นะครับนี่ครับนาบิลอานานครับพี่ชายของเขารวมไปถึงพ่อค้าหมูปิ้งที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับปตท.
แล้วก็หัวหน้าเขาครับเมดิซาตูครับมาเหมือนกันครับ
มากันครบเลยฮะนี่ครับเมดิซาตูนะครับอันนี้ก็เจ้าของยิมครับชื่อว่ามัสด้ายิมนะอยู่ที่อังกฤษ
Ladies and gentlemen, this is the last bout of the evening. This is Muay Thai. This is Rajadamnern. Introducing your referee, Mr. Parame Tukdi. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 17 years of age. He stands 176 centimeters tall and weighed in at 126 pounds. He holds a record of 45 wins and 8 losses. He is the WBC Muay Thai Super Flyweight World Champion and also the youngest WBC World Champion representing France. Let's hear it for Yonis Anand.
And his opponent fighting out of the blue corner, 16 years of age. He stands 170 centimeters tall and weighing in 125.9 pounds. He holds a record of 64 wins, 15 losses, and 1 draw. He is multiple times junior champion and WMO British champion. Fighting out of Liverpool, England, let's hear it for George Duncan.
เดี๋ยวมาดูคู่ปิดท้ายรายการกันนะครับ ฝรั่งเศสปะทะอังกฤษครับว่ากันง่ายๆอย่างนี้เลย เก่งในระดับเยาวชนมาด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้นี่มาเจอกันที่นี่ครับเดี๋ยวดูว่า จะออกแบบไหนครับ
เตะซ้ายครับโยนิส ซ้ายขึ้นไปครับจอร์จครับหันล่างครับ อย่าไปก่อน ซ้ายอีกทีครับ ขวาขึ้นไปครับจอช ขวาไปครับโยนิส ดูเน้นจังหวะฝีมือครับชิงจังหวะแข้งกันอยู่ครับ
มีเตะล่างนะครับเราก็จะคุ้นกับยอนนิสมากกว่านะครับที่ต่อยมาบ่อยครับที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูฝีมือของจอร์แดนแคนกันครับ วันนี้นี่อังกฤษเสร็จไปแล้วหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูว่าจะคว้าชัยกับอังกฤษได้ไหมครับมาแล้วครับ ต่อยขวาแล้วเตะซ้ายครับ โอ้ดูมีความเร็วเลยนะครับ เตะนี่แบบตวัดแข้งครับแม่
เอาครับหมัดขวาครับหมัดขวาครับยอนิส จอร์จโดนเข้าไปครับ เตะซ้ายขึ้นมาก่อนครับบวกหมัดครับ แข้งขวาก้านคอครับ ยังเฉยครับ จอร์จออกมาได้อีกครับมาได้อีกครับโดนหมัดซะเลยครับ ยอนิสครับโอ้โห ก้านคอครับ ยังไงครับจบเลยครับสุดยอดครับ
โอ้ดอกนี้นี่สวยมากครับชุดนี้ โอ้เร่งทีเดียวอยู่เลยนะครับจังหวะต่อยหมัดรัวๆแล้วดึงเสร็จแล้วขึ้นคอครับโอ้โห โอ้ยอนนี้ในไฟนี้ ถือว่า เต็ม10ไม่มีหักครับโดยเฉพาะจังหวะจบนะครับ โอ้จอร์แดนแคนนี่ที่ว่าแน่ๆครับ โอ้เจอดอกนี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับจบเพียงยกแรกเท่านั้นครับคู่ปิดท้ายรายการของเรา โอ้ชนะน็อกได้ในทีมงานเด้งกันเลยครับเฮกันใหญ่เลย โอ้ก็ไม่เคยเห็นยอนิสนี่ชนะน็อกใครนานแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้นี่ครับนาบิลขึ้นมาปลอบจอร์ดันแคนครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้านะครับเพราะว่าสวยงามเนี่ยนาบิลยังงงเลยครับว่าไปเอาลูกนี้มาจากไหน ยังเกาหัวเลย
ได้ครับ ดอกนี้ สวยจริงนะครับ
มาเป็นสเต็ปเลยนะฮะ
ดูครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ครับการขอตอนแรกเตือนแล้วนะครับเตือนแล้วก็ไม่ฟังครับนี่ครับ ผ่านไม่กี่วินาทีนั้นครับย้ำอีกทีโอ้โหแต่ช็อตนี้เต็มๆครับ หมัดเกาะแล้วก็แข้งครับโอ้โหนี่ครับสวยงามครับ ดูอีกทีครับอัดเข้าไปครับ
โอ้งามหยดย้อยเลยครับ ดูนะ super slow ครับ คือเตือนด้วยหมัดก่อนแล้วนะแล้วแม่นๆเลยครับนี่ต่อยวืดไปก่อนนะแต่ว่า คอเปิดครับ โอ้ฟาดเข้าไปแบบนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ โอ้เนี่ยฮะ ปักพื้นไปเลยครับ สุดยอดมากครับยอนิสอานานครับ วันนี้ก็ชนะน็อกไป
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 34 seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, red corner, Yonis Anand.
เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ 1 นาที 34 วินะครับของยกแรก ชนะน็อกไปครับยกแรกครับ ยอนิสอานาน โอ้โหวันนี้นี่ถือว่าฟอร์มดีครับแต่ว่ามีรางวัล พิเศษด้วยนะรางวัล
He won his opponent by way of knockout
ค่าศิลปะ แม่ไม้มวยไทยครับ
with Muay Thai moves. It's a head kick, so he received another bonus of 50,000 baht.
ได้ 50,000นะครับ นี่ครับถ้าเตะก้านคอใน 50,000ครับแต่ว่าถ้าเป็นศอกกลับ เข่าลอยฤาษีบทยาแล้วก็ฟาดหางจระเข้ใน 100,000นะครับ ก้านคอเนี่ย 50,000ครับ